นี่ไง
ดอกไม้มันไม่เท่ากันดอกไม้มันดอกเล็กดอกใหญ่
โอ้ ตัวโคตรใหญ่
เราก็เลยต้องหมุนพลิกแพลง
โอ้ หยิบแล้วสองตัวแล้วนะโอ้โห ไปเร็วจัดอะ
ลูกค้าสั่งเพิ่ม จึงเราร้อยไปแล้วหลายพวงแล้วล่ะ ลูกค้าสั่งเพิ่ม
มาอย่างนี้เลยโอ้โห เฮ้ยสามตัว ว้าเปล่าว้าโอ้โห ปลานี้รวมกันแบบเป็นตันเราจะเอาถังไปคืนแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปให้นมปลาคาร์ฟด้วย พวกเจ้าจะมากินนมซะ
ใส่เม็ดโฟมหนึ่งเม็ด
ผมจะให้แบบปลามันเลือกเลือกเลยจะเอาไหน
ใส่ดอกหนึ่งดอก ดอกรักหนึ่งแล้วก็เม็ดโฟมหนึ่ง
ปลาที่ดูแก่ขนาดนี้ ผมขอบคุณนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เม็ดโฟมมันก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนาะ
ยอดน้องดู
มันไม่เท่ากันดอกก็ดอกเล็กดอกใหญ่
ฉุดกระชากลากดูด
ถ้าดอกเล็กเราก็เอาดอกใหญ่ประกบ
เรามากินร้านอาหารในโอเอซิสเลยนะทุกคนมันจะเป็นร้านอาหาร ใกล้ๆกับจุดให้อาหารปลายักษ์นะ มื้อเช้าน่าจะกินที่นี่แหละเพราะว่าเมื่อวานกินหนักแล้วนะครับวันนี้หนักไม่ได้เดี๋ยวไขมันอีก
แล้วก็ใช้เม็ดโฟมปิดอีกสี่เม็ด
ไม่งั้นเราอาจจะได้โดนจับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ผมกินในมื้อนี้นะครับก็จะมี ข้าวปลาแกลบ
เพราะว่าของเราสายใหญ่สายยาวเนาะใช้เม็ดโฟมอีกสี่เม็ด
ห่อหมกส่วนลูกน้องก็กินเป็นข้าวไข่เจียวครับทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสำหรับมื้อนี้ก็ค่อนข้างประหยัดถ้าเทียบกับมื้ออื่นที่ผ่านๆมา อร่อย ห่อหมกโคตรไข่โคตรอร่อยทุกคน
ดูซิใครมาบ้านเราไหม หืม
หลังจากนั้นก็ตามพี่เข้าไปที่เวิร์กช็อปนะครับ ก็จะแยกจากจุดที่เราพับผ้านะครับผมนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาทำสีครามนะครับผม ก็จะมีทั้งถังหมักถังสีครามต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นทางร้านเขาก็ให้ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็ถุงมือนะครับผม เพื่อไม่ให้สีครามเนี่ยโดนเสื้อผ้าของเรานะ แล้วมือก็จะได้ไม่เปิด ถ้าเกิดมือเปิดกับสีครามเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมกว่าจะล้างออก หลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนในการย้อมนะครับผม ก็เอาเสื้อสีขาวที่เราพับมาเนี่ยใส่ไปในสีครามได้เลยนะครับ ตามข้อมูลนะครับสีครามพวกนี้คือสีธรรมชาตินะครับผมมันคือสีที่มาจากต้นที่ชื่อว่าครามเลย
มันรีบๆมันร้อยเพิ่ม
เป็นพืชนะครับที่จัดอยู่ในตระกูลถั่ว
สงกรานต์เนาะใครๆก็ใช้
ซึ่งก็มีชื่อเรียกอีกหลายชื่อเลยนะครับ มีตั้งแต่ต้นห้อม คามดอย ห้อม ห้อมหลวง ห้อมน้อย ก็จะเรียกกันไปแล้วแต่พื้นที่นะครับ ขั้นตอนการย้อมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจุ่มๆไปนะครับผม เราจะต้องย้อมไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ เอามือขยำขยำด้วยนะ เพื่อให้สีที่ย้อมนะผมติดแล้วก็เข้มนะครับ ย้อมกี่รอบก็ได้นะครับผม เอาตามที่ตัวเองชอบนะครับผม อยากได้เข้มขนาดไหน หลังจากที่เราย้อมเสร็จนะผม เราก็บิดผ้าแล้วก็เอามาตากให้แห้งนะครับ จุดที่ผมไปก็จะเป็นตากในร่มนะครับผม ไม่ได้โดนแดดนะครับ
แล้วแต่ที่นะครับแล้วเราก็จะรถก่อนแล้วก็เรา
นี่คือหนึ่งพวง
ลงไป
หนึ่งพวงเท่านี้เนาะ
ทุกคน